เจ้าของขาและเสียงจาก EP ที่แล้วก็คือ พี่โล้นเสี่ยวกวงของเรานั่นเองนะครับผม เขาก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า นายฟ้านายน้อยเหนือหลี แล้วก็มีชาวบ้านตอบกลับมาว่า นายน้อยเสี่ยว พวกเราจะ ข้าได้ลองถามผู้อื่นในเมืองดูแล้ว เขานั้นได้มาเยือนที่แห่งนี้จริงๆ หลังจากที่เขา เข้าไปในน้ำพุทมินแล้วกลับออกมาอย่างปลอดภัย นี่เขาทำได้ยังไงกัน สงสัยเขาจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนแล้วล่ะอย่างนี้ ถ้าเป็นเช่นนี้ข้าก็วางใจเสียที แล้วพี่เสี่ยวกวงก็ได้พูดขึ้นมาว่า เป้าหมายต่อไป ที่พวกเราจะเดินทางไปก็คือ เมืองกวนหุย โอ้ แล้วก็ตัดภาพมาที่เหงียหลีนะครับกำลังโหนเถาวัลย์เป็นทาซานเลยทีเดียว มีผู้เยี่ยมยุทธระดับตำนานอยู่ในมือแบบนี้ ท้ายที่สุด การเดินทางของข้าก็ไม่ต้องหวาดกลัวอะไรแล้ว และพี่สาวเทพธิดาได้เอ่ยปากขึ้นมาว่า แล้วเจ้ามีแผนจะไปที่ใดกัน เนหลีก็ได้มาหยุดที่กิ่งไม้กิ่งหนึ่งนะครับ ท่านเคยได้ยินเรื่องพระราชวังทะเลทรายหรือเปล่า ข้าไม่ได้ยินชื่อนั้นมานับแสนปีแล้ว เจ้าไม่เห็นต้องถามข้าเลยนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าแค่อยากได้ความมั่นใจเพิ่มเท่านั้น เพียงแต่ที่แห่งนั้นค่อนข้างไกล ข้าเลยว่าจะลองไปที่ตั้งของสมาคมทมิฬดูก่อน สมาคมทมิฬอย่างนั้นเหรอ สมาคมทมิฬเป็นศัตรูของเมืองกวนหุย พวกมันนั้นทำอย่างนั้นและทำอย่างนี้อีกด้วย เนียหลีก็เล่าถึงวีรกรรมที่พวกสมาคมทมิฬได้ทำกับเมืองกวนหุยให้กับ พี่สาวเทพธิดาฟังนะครับผม ตอนนี้ข้ามีแผนที่จะไปยังเมืองใต้พิภพด้วยนะ ข้าว่า จะไปลองสำรวจดูหน่อย พี่สาวเทพธิดาก็ได้ทำหน้าจริงจังแล้วก็พูดขึ้นมาว่า นอกจากต้องป้องกันสัตว์อสูรแล้ว พวกมันก็คงลงมือกับมนุษย์ไม่เลิกลาแบบนี้ เรื่องนี้ทำให้ข้ารู้สึกอยากจะฆ่าพวกมันทิ้งจริงๆ เวลาเทพธิดาโกรธก็แอบน่ากลัวนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่นางเคยประสบมาก่อนละมั้ง พวกเขาส่วนใหญ่แข็งแกร่งค่อนข้างมาก ข้าได้ลองใช้ค่ายกลหมื่นอสูรวิญญาณ ก็ยังไม่อาจสังหารมันได้ อีกทั้งทำได้แค่ให้หลงชาผู้นั้นบาดเจ็บเล็กน้อยเอง แล้วจอมมารของเจ้าพวกนั้น คงน่าจะแข็งแกร่งมากสินะ ตอนนี้มันคงเก็บตัวฝึกฝนอยู่ แต่ข้าคิดว่า มันคงใช้พลังสัจธรรมได้เช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เข้าไปสู่ระดับชะตาสวรรค์ แต่หาก เป็นแค่ระดับผู้ใช้ วิญญาณเทพ เมืองกวนหุย ก็ไม่อาจต้านทานพวกมันได้แน่นอน เหนียหลี่ก็ได้หยุดที่กิ่งไม้นะครับผม แล้วก็ได้เอาแผนที่ออกมากางดูนะฮะ น่าจะเป็นตรงนี้ การที่หาทางเข้าของพวกมันเจอ สมกับเป็นบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งจริงๆ นี่ก็หมายถึงเจ้านกไม้ที่เหนียหลี่ได้ทำขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตัดภาพมาที่หน้าปากทางเข้านะครับผม โอ้ คนที่ทำช่องตรงนี้น่าจะเป็นพวกคนแคะ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่อีก น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่จริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฐานลับ ก็ต้องเป็นสมบัติแน่ๆ พี่สาวเทพธิดาก็ได้แซวเหนียหลี่นะครับว่า ดูเหมือนเจ้าจะชอบหาสมบัติจริงๆนะเนี่ย เหนียหลี่ก็ได้เข้ามาข้างในถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โครงกระดูกเต็มไปหมด มีทั้งมนุษย์และสัตว์อสูร หลังจากที่เหนียหลี่ได้เข้ามานะครับ ก็ได้พบเจอกับซากศพ หรือโครงกระดูกเต็มทางเดินเลยนะฮะ คงมีการต่อสู้รอบๆนี้แน่ พวกมนุษย์คงสู้กันจนโดนต้อนไปยังสุดอุโมงค์นี้ แล้วใครเป็นคนสร้างอุโมงค์นี้กัน ข้าก็เดินมาไกลแล้วนะ ยังไม่พบเจออะไรเลย เนี่ยหลีก็ได้เดินไปชนกับ บาเรียนะครับผม โอ๊ะ บาเรียระดับต่ำแค่นี้กันข้าไม่ได้หรอกนะ พี่สาวเทพธิดาได้พูดกับเหนียหลี่นะครับผม นางก็ได้ ไปคลายบาเรียออกนะครับผม มีเทพธิดาอยู่ด้วย ข้าค่อยวางใจขึ้นหน่อย ฮ่าฮ่า เอาล่ะ ไม่มีม่านบาเรียกั้นแล้ว ก็บุกเข้าไปซึ่งซึ่งหน้าเลยแล้วกัน ยาเหนียหลี่ก็ได้วิ่งเข้าไปนะครับผม หลังจากที่เหนียหลี่วิ่งเข้ามาในถ้ำ ได้สักพักนะครับผม โอ้ย มีไอ้บ้าที่ไหน เขากั้นบาเรีย ไม่ให้คนเข้าตั้งแต่ กลางทางกันฮะ การกระทำแบบนี้ ช่างสมกับเป็นพวกของสมาคมทมิฬไม่ผิด มีแสงแล้ว และก็ในที่สุดเนียหลีก็มาถึงปลายทางจนได้นะครับผม นั่นมันแดนใต้พิภพ ข้าต้องรีบซ่อนตัวตนก่อน ดินแดนแห่งนี้มีอะไรอยู่งั้นหรอพี่สาวเทพธิดา ในโลกใบนี้นอกจากเผ่ามนุษย์และเผ่าสัตว์อสูร ยังคงมีหลากหลายเผ่าอาศัยอยู่เช่นกัน ระดับของพวกมันก็แบ่งได้ออกเป็นหลายระดับ พวกมันอ้างสิทธิการเป็นเจ้าของดินแดนและปกครองตนเอง ดินแดนใต้พิภพเป็นหนึ่งในสามสถานที่ ที่ค่อนข้างน่ากลัวที่สุด แถมผู้ปกครองของที่นี่ ยังปกครอง พลังสัจธรรมแห่งผืนดินอีกด้วย ไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นเป็นวิญญาณเทพเผ่าไหน แต่ยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งมากจริงๆ พลังวิญญาณที่ทำให้โลก โกลาหล พวกเราต่างก็อยากได้พลังเช่นนี้กัน มันเป็นไงอะ ง่ายๆ เขาแข็งแกร่งแต่ว่าเขาวางตัวเป็นกลาง ขอแค่เพียงเจ้าไม่ก่อความวุ่นวายในที่แห่งนี้ เขาก็คงไม่เคลื่อนไหวอะไร เจ้าก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆ ข้าเข้าใจแล้ว และก็ในที่สุดเนียหลีก็ทำการกระโดด ไปยังพื้น และได้เข้าสู่ดินแดนใต้พิภพเป็นที่เรียบร้อย โอ๊ยโอ๊ยร้อน สมาคมทมิฬอยู่ที่แห่งนี้จริงดิ ข้าจะลองสำรวจรอบๆดูก่อนก็แล้วกัน และพี่สาวเทพธิดาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ข้ามองเห็นเมืองอยู่ข้างหน้า พวกเราควรไปที่แห่งนั้นดูก่อน เนียหลีก็ได้ยินเสียงคุยกันนะครับผม เอ๊ะ พวกนี้มัน เผ่าปัญหาเยอะอย่างภูตทมิฬ มองข้าอยู่ได้สงสัยอยากจะมีเรื่อง พี่สาวเทพธิดาก็ได้พูดขึ้นมาว่า พวกมันอยู่ระดับทอง เนี่ยหลี เจ้าคงจัดการพวกมันได้สินะ แน่นอนอยู่แล้วพี่สาว เอ๊ะ ขนของเหนียงหลี่ก็ได้ฟูขึ้นนะครับผม เพราะว่าเขาได้กลายร่างเป็น แพนด้าเขี้ยวอสูรนะฮะ เหนียหลี่ก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับผม ระเบิดพลังหยินหยาง โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปก็คือจะมี 3 คลิปนะครับผมติดต่อกันไปนะฮะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สามารถปิดคลิปไปดูคลิปถัดไปได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย